และในวันพรุ่งนี้เส้นทางรถไฟกรุงเทพเวียงจันทน์ก็จะเปิดอย่างเป็นทางการเพื่อหวังกระตุ้นการท่องเที่ยวให้มากขึ้นครับ นอกจากนี้ก็ยังพบการประชาสัมพันธ์ให้บรรดานักท่องเที่ยว โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวไทยใช้เงินกีบเพื่อความสะดวกด้วยครับ การเปิดเส้นทางเดินรถในครั้งนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยและรัฐวิสาหกิจรถไฟแห่งชาติลาวได้ขยายเส้นทางขบวนรถไฟที่มีอยู่เดิมนะครับ การเปิดเส้นทางเดินรถไฟส่วนต่อขยายจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ไปถึงเวียงจันทร์ ขบวนรถจะออกจากกรุงเทพในเวลา 21:25 น.ถึงเวียงจันทร์ 9:05 น.ของวันรุ่งขึ้น ซึ่งจากสถานีเวียงจันทร์สามารถเดินทางต่อไปยังใจกลางนครหลวงเวียงจันทร์ได้โดยรถบริการขนส่งสาธารณะในลาว สำหรับการข้ามแดนผู้โดยสารที่เดินทางโดยรถไฟจากกรุงเทพนำหนังสือเดินทางขอข้ามแดนและลงตราประทับที่สถานีหนองคายก่อนที่รถไฟข้ามไปยังนครหลวงเวียงจันทร์โดยมีเวลาดำเนินการประมาณ 40 นาทีครับเนื่องจากการเข้าออกฝั่งไทยและลาวหนังสือเดินทางหรือเอกสารผ่านแดนจะต้องมีตราประทับของเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองของทั้งสองประเทศ การประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวในเส้นทางใหม่ก็ยังพบว่ามีข้อแนะนำให้นักท่องเที่ยวคนไทยใช้เงินกีบเพื่อความสะดวกด้วยครับ